สวัสดีครับทุกคน นี่เป็นเรื่องงามยามดีออกทริปกันอีกแล้ว วันนี้มีห้าคันนะครับที่ไปด้วยกัน เราจะไปที่สกายวอล์ก นี่แอน แล้วมาดูว่ามีใครกันบ้างนะครับ มีฟอร์ซ่าครับ
Wow.
วายดีแท้ วาย มาแล้วห้าร้อยเอ็ก นี่พี่เจษ พี่เจษนักร้องนำวงคันธนานะครับ มากับ ซี บี ห้าร้อย ซี ห้าร้อย เอ็ก นี่ก็น้องอ่านิกครับนิกอาสาม นี่ก็คนนี้หลานผมเองนะ ไป กูเนี่ยพ่อซาไหมเกียร์สร้างเสียเลยวะ เกียร์สร้างน้ำมาทันเลยวะ เกียร์ไปใส่วะ โอ้เดี๋ยวเขาปั๊มเดี๋ยวเขาปั๊มเดี๋ยวเขาปั๊ม เดี๋ยวเขาปั๊มเดี๋ยวเขาปั๊ม โอเคตามมาได้อยู่ สวยด้วยกันนะ หาหัวอะไรไม่ต้องหา นี่จอดว่าคือบ้านคือเมืองเขา ไม่ นี่น้ำมาท่านเฉย เสียไปใส่กันเหมือน
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground. I can find my way even when I'm facing down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, I'ma take pride. Never ever stop, I'm faking now.
โอ้โห โอ้ควันดำ ควันดำควันดำ ไม่ ฝนตกวะนี่ โอ้ตอนนี้ไอ้เจ็ดหาย ไม่รู้หายไปไหน ห้าร้อยเอ็กของเราหายนะครับ โอ้ กลับมาแล้ว จักเสียไปใส่บ่บอกบ่เก่า จบชิ้นนี่จบชิ้น โนนสังประตูสู่หนองบัวลำพูนี่เรามาถึงแล้ว แล้วเราจะจอดรถไหนดี เราจะจอดรถไหนดี ตรงนั้นนี่เอง อาร์ตโอ้ว้าว
แซมซ่าหลาเนี่ยจอดได้ปะเนี่ย
ฮะ
จอดแล้วไหม
ได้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 จะต่ำกู
ไม่เกียร์ถอยเหรอวะ
โอ้ โอ้ยบ๊อบบาลานเลยเนี่ย
อ้าว
เรามาถึงแล้ว
ตอนเราออกเอาตอนนั้นมากเลย
หกห้าศูนย์ อาร์ สาม จี อาร์ สองร้อย Forza แล้วก็ห้าร้อย X
นี่จังหวะ
แม่นครับ โอ้โอ้ โอ้ <laughs> ไก่ตีเฉย นี่ครับเขาเอิ้นไก่ตี ไปเอา อันดับแรกเราต้องทำการซื้อ รองเท้า นะครับก่อนขึ้นไปนะ พอใส่แล้วทุกคนก็จะกลายเป็นเป็ดแบบนี้นะครับ กลายเป็นเป็ด
มันแค่รองเท้าเนี่ย
อันนี้เป็นเด้ง เป็นวิธีเลยวะเนี่ย เอามึงกล่องไปเนี่ย
โอเคครับ เราเดินทางกลับแล้วไป อ่าขอบคุณครับ อ่า โอ้ ฟูแอนสกายวอล์กนะครับ โนนสังประตูสู่หนองบัวลำพู ต่อไปเดินทางกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว อาจจะได้เปลี่ยนกล้อง งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้พอแค่นี้เลยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับหวานก็คงที่จะต้องอ๋อ เฮ้ย ทุกคนครับ เราโดนทิ้งครับ เหลือสองคันครับ
โอ้ <laughs> เหลือเท
โดนทิ้ง ก็สัตว์เอาสัตว์เอาเนาะ เฮาก็นำบ่ทันแล้วไปจอดอยู่บขสเฮาก็บ่ฮู้นะจอดข้างทางพ่อว่าอยู่ จำไว้ครับ พวกชอบทิ้งเพื่อนนะครับ
พวกใส่ไม่ยั้ง
ใส่ไม่ยั้งนะครับ ไม่สนใจคนรถซีซีน้อยสุดเลยนะครับ
<laughs> สนใจเซ็ก
จี พี เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ อันนี้ สามร้อย เท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบเอ็ด
สามร้อยยี่สิบ ซีซี นะครับ คนอื่น สามร้อย อัพ ผม สองร้อย นะครับ ดีนะครับ ยังไม่เจออยู่ข้างทางนะ
โอเค
เออ อ่ะพอแล้วปิดคลิป คลิปปิดคลิป ขวามือขวามือขวามือ ขวามือปิดดิ